ชุดนี้นะครับ ชุดนี้เลยนะครับหนึ่งร้อยบาทนะครับ ชุดนี้หนึ่งร้อยบาทนะครับ เพื่อนๆนะครับ เห็นเหรียญนี้เหรียญเดียวนะครับ ก็จะซื้อแล้วนะครับ นี่นะครับ เพื่อนๆเห็นแค่เหรียญห้าสตางค์ตาแผ่นดินแบบเนี้ย แค่เหรียญเดียว เพื่อนๆก็จะซื้อแล้วนะครับ แต่เพราะฉะนั้นนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูดูกันเลยนะครับว่านะครับอ่าเราจะมาดูดูกันเลยว่าในห้าเหรียญร้อยเนี่ยเพื่อนๆจะได้อะไรไปบ้างนะครับ เอาให้ทันนะครับ ปัญหาเดียวก็คือหนึ่งนะครับ เพื่อนๆจะติดต่อเข้ามาซื้อเป็นกันไหมนะครับสองนะครับ ของมีอยู่ประมาณหกสิบกว่าชุดเท่านั้นนะครับ ปัญหานี้นะครับก็คือจะได้เฉพาะคนที่สามารถทำเป็นเท่านั้นนะครับ ขอย้ำว่านะครับ ขอย้ำว่าสภาพก็คือผ่านใช้นะครับ ซื้อตรงจากชาวบ้านเก็บมานะครับ ซื้อตรงจากชาวบ้านเก็บมา เพื่อนๆจะได้เหรียญไปแบบยังไงเนาะเขาเรียกว่าผ่านใช้นั่นเองนะ จะได้เหรียญอะไรไปบ้าง ร้อยเดียวนะครับห้าสตางค์สิบสตางค์นะครับ แล้วก็ยี่สิบห้าสตางค์นะครับห้าสิบสตางค์แล้วก็หนึ่งร้อยสตางค์นะครับร้อยเดียวเท่านั้นนะครับห้าเหรียญนี้นะครับร้อยเดียวเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวขอเรียงใหม่ดีกว่าเนาะอ่านี่นะครับหนึ่งบาทนะครับ ตาแผ่นดินนะครับอ่าห้าสิบสตางค์นะครับ ตาแผ่นดินนะครับ แล้วก็ยี่สิบห้าสตางค์นะครับ ผ่านใช้ทุกเหรียญผ่านใช้นะครับ สภาพคือผ่านใช้ซื้อตรงจากชาวบ้านมาทุกเหรียญเลยนะครับ หาอย่างเนี้ยมันคุ้มถูกแล้ว ถูกแล้วว่าคุ้มแต่ปัญหาเดียวนะเพื่อนๆจะติดต่อซื้อกันได้อย่างไรนะครับ จะทำเป็นกันไหมนะครับ มีเพียงหกสิบกว่าชุดเท่านั้นนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่สนใจนะครับด่วนได้ด่วนนะครับ ชุดนี้นะครับ <coughs> ชุดนี้นะครับหนึ่งร้อยบาทครับ